ทุกหลายเด้ ทุกบ่มีเสื้อผ้า ทุกบ่มีหลังคา พอได้สนพอได้อยู่ ลูกมาขอวอนปู่ กับธูปเทียนและดอกไม้มาขอไหว้เบิ่งแน่ สาธุ สาธุเด้อ
อยู่ดี
หัวสิมาให้ปู่บอกแจ้งแจ้ง ให้แจ้งแจ้งสลากกินแบ่งรัฐบาล อย่าให้ทุกข์ทรมาน ได้นั่งพิงนอเสาหัว ได้นั่งพิงนอเสาหัว มื้อนี้ลูกมาอธิษฐาน มื้อนี้ลูกมาอธิษฐาน ขอบนขอบานให้สงสารลูกแน่ ที่นาที่บ้านก็ตามแต่ เข้ามายึดแน่ลูกไม่เหลืออะไร เห็นใจลูกเถิดนะปู่นะ ขอไหว้วันทาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย เศรษฐกิจเดี๋ยวนี้คนอดตาย ลูกขออาศัยพึ่งบารมี มีนา มีบ้าน มีรถ เขามายึดหมด เอาไปจำเป็นปี เศรษฐกิจทั้งโควิดก็มี โรคร้ายราวีให้พ่อดลบันดาล
ตามรอชมโค้งสุดท้ายเนาะค่ะ
ขอวอนท่านเทวดาทุกเหล่า ขอวอนท่านเทวดาทุกเหล่า ลูกมาขอเพิ่งเจ้าให้นำคุ้มรักษา ใต้ลุงฟ้าคนกะโลดอดตาย ลูกสิรำถวายให้ถูกหวยคราวนี้ อัญเชิญเทพเทวารวมมิตร อัญเชิญเทพเทวารวมมิตร ให้สิงสถิตอย่าให้ลูกอดตาย ที่เหลืออยู่มีแต่ลมหายใจ ที่เหลืออยู่มีแต่ลมหายใจ ที่อยู่อาศัยไม่มีสุขหัวนอน ขอวอนท่านเทวาทุกเหล่า ขอวอนท่านเทวาทุกเหล่า ลูกมาขอเพิ่งเจ้ามาวอนไหว้ลูกแน่ เหี่ยวแห้งใกล้จะตายแล้วนะ เหี่ยวแห้งใกล้จะตายแล้วนะ พ่อปู่เจ้าข้าช่วยลูกหลานอีกที จะไม่กลับถ้าไม่ได้ตัวดี จะไม่กลับถ้าไม่ได้ตัวดี ขอพึ่งบารมีพอให้ได้หายใจ ถ้าได้ลูกจะสร้างกุศลให้พ้นความจนขอสักใบยังดี ต่อไปลูกจะส ร้างความดีขอบารมีปู่ช่วยคุ้มครอง จุดธูปจุดเทียนถวายขอลมหายใจให้ลูกหลานอีกที ถ้าไม่ช่วยลูกขโมยอยู่ดี ถ้าไม่ช่วยลูกขโมยอยู่ดี ขอบารมีลูกจะไม่อดตายขอวันให้บารมีเจ้าปู่ขอวันให้บารมีเจ้าปู่สิ่งศักดิ์สิทธิ์จนหูสิพาสร้างร่วมกันสร้างวัดนั้นให้เสริมทรงบารมีสร้างวัดนั้นให้เสริมทรงบารมีลูกขอทำความดีต่อพระองค์ลงน้อมต่อพระองค์ลงน้อม เหี่ยวแห้งใกล้จะตายแล้วนะเหี่ยวแห้งใกล้จะตายแล้วนะพ่อปู่เจ้าข้าช่วยลูกหลานอีกที จะไม่กลับถ้าไม่ได้ตัวดี จะไม่กลับถ้าไม่ได้ตัวดีขอพึ่งบารมีพอให้ได้หายใจ ถ้าได้ลูกจะสร้างกุศลให้พ้นความจนขอสักใบยังดี ต่อไปลูกจะสร้างความดีขอบารมีปู่ช่วยคุ้มครองจุดธูปจุดเทียนถวายขอลมหายใจให้ลูกหลานอีกที ถ้าไม่ช่วยลูกขโมยอยู่ดี ถ้าไม่ช่วยลูกขโมยอยู่ดีขอบารมีลูกจะไม่อดตายขอวันให้บารมีเจ้าปู่ขอวันให้บารมีเจ้าปู่สิ่งศักดิ์สิทธิ์จนหัวสิพาสร้างร่วมกันสร้างวัดนั้นให้เสริมทรงบารมีสร้างวัดนั้นให้เสริมทรงบารมีลูกขอทำความดีต่อพระองค์ลงน้อมต่อพระองค์ลงน้อม
ครับก็ต่อไปก็เป็น
มหาเทพพระเจ้านามสุเวสสุวรรณ มหาราชิกาท้าวกุเวนน้ำเขา ข้องสวรรค์เมืองฟ้าชันจตุมเมืองแม้นแดนดินอันลำค้า ด้วยบำเพ็ญภาวนาทำความเพียรนั้นลื่นล้นสัจจะนั้นแม่นเที่ยงตรง บัดนี้ข้าสิขอกราบก้ม
ค่ะสาธุสาธุไปนำกันเนาะค่ะ
อมอ่านพระคาถา
FC สายบุญที่เขามารับชมรับฟังแล้ว
ว่านะโมสามจบให้ขอคำบูชาทา
ค่ะก็สาธุสาธุอนุโมทนา สาธุบุญขอโชคขอลาภขอโชคขอหมาน
น จตุโลกบาลนั้นเวสสุวรรณอันยิ่งใหญ่
ไปกับแม่ครูเนาะค่ะ
เทพเจ้าทวนไทยเหนือฟ้าศิวากร
ค่ะสวัสดีสายบุญปูตาปูชีปะขาวเฮาเนาะค่ะ
ว่าสาธุ สาธุ
โทรศัพท์ตากแดดแต่มันสิตีกรอบ
สาธุเด้ อ เทวบุตรอยู่สันหา เทวดาอยู่สันสี ธรณีอยู่สันไตลูกขอไหวให้เบิ่งแยง ข้าเราองค์เทพให้องค์ปู่ใหญ่เวสสุวรรณ ผู้ครอบครองชาวมนุษย์สู่ภพภูมิถึงเมืองฟ้า หอมหวนขอกราบก้มองค์ปู่ใหญ่เวสสุวรรณ ของสวรรค์เมืองแมนสู่แดนไทยเพิ
ที่หลาจะว่าจะมาถ่ายคลิปแบบ
น
ตื่นแต่เช้าตรงนี้
อันว่าตนโตขาขอบูชาเหนือกระหม่อม ขอให้จอมมิ่งเจ้าจงนำเข้าแม่รักษา ปกปักคนทั่วลามีน้ำว่าเวสสุวรรณ ขอจงดลบันดาลให้ลูกหลานจงสุขยิ่ง ขอกราบสี่ทิศจงเนรมิตทันใดท้าวเวสสุวรรณนี้ไงช่วยปกป้องเมืองคนองค์เท้าช่วยดลให้ลูกหลานมีกินประทานทรัพย์สินให้มีกินมีทานช่วยลูกช่วยหลานให้ผ่านพ้นความตาย
ครับก็เป็นพิธีรำถวายองค์ปู่เวสสุวรรณนะครับเนาะขอโชคขอพร
ลูกขอถวายองค์เทพไทยเทวา สักการะบูชาด้วยดอกไม้ธูปเท
ครับขอโชคขอลาภ จากปู่เวสสุวรรณ ครับ FC ท่านที่มาร่วมงานบ่ได้ครับก็ตั้งจิตอธิษฐานนะครับเด้อตั้งจิตอธิษฐานครับอยู่ที่การทำการทำงานก็ได้
ียน ลูกขอมาบูชาไหว้
ครับ
องค์เทพไทยพันท้ายบูชาเจ้าผู้ยศใหญ่เวสสุวรรณองค์คอนไทย
ญาติเจ้านายเห็นครับก็รีๆเอาเนาะครับเนาะ
ลูกขอไหว้เพื่อบูชาเดโน เจ้าเอ๋ย ท้าวเวสสุวรรณช่วยบันดาลลูกทีให้ลูกหลานมั่งมีประทานทรัพย์สินและเงินตรา จะลำถวายพวงมาลัยสักการะบูชาเทพให้ที่มีนามว่าท้าวเวสสุวรรณพระนามศักดิ์สิทธิ์ โอ้ยหนอ บัดนี้ข้าที่ขอกราบก้มองค์ปู่ผู้ศักดิ์สิทธิ์เป็นตัวแทนดอกเมืองคนมนุษย์เฮานอภัยไตแม่ครูขอกราบไหว้ให้ลูกหลานมีที่พึ่ง
เดี๋ยวไปตีละครั้งจักบาทบอก
แม่นอยู่ทั้งบนสันฟ้าแม่นอยู่ทั้งบนสันฟ้า ลงมาใต้มนุษย์คนเดโน
ได้ก่อนว่าไอ้ภาพไปตีละครั้งก็พี่ ภาพไปตีละครั้ง
เจ้าเอ๋ย ข้ากราบวิงวอนลูกขอพรท้าวเวสสุวรรณช่วยให้ดลบันดาลอภินิพพานให้ลูกสร้างบุญ จะทำความดีตลอดชีวิตให้พ่อคำจุนสะสมลูกขอสร้างบุญให้พ่อคำจุนลูกหลานทั่วเด บัดนี้ข้าที่ขอกราบก้มองค์ปู่ผู้ศักดิ์สิทธิ์เป็นตัวแทนดอกเมืองคนมนุษย์เฮานอกไทยไตแม่ผู้ขอกราบไหว้ให้ลูกหลานมีที่พึ่งแม่นอยู่ทั้งบนสันฟ้าแม่นอยู่ทั้งบนสันฟ้าลงมาใต้มนุษย์คนเดโน เจ้าเอ๋ย ข้ากราบวิงวอนลูกขอพรท้าวเวสสุวรรณช่วยให้ดลบันดาลอภินิพพานให้ลูกสร้างบุญจะทำความดีตราบชั่วชีวิตให้พ่อคำจุนสะสมลูกขอสร้างบุญให้พ่อคำจุนลูกหลานทั่วเด ผ่านไปค่ะ รำบวงสรวงนะคะ สำหรับบัดนี้ก็สิแม่นเอาต้นผ้าป่าไปถวายปู่เนาะค่ะ แล้วก็รวมยอดนะคะ รวมยอดว่าได้เท่าใด สำหรับตัวเลขที่แม่ครูหยิบจับไว้นะคะ ก็มี 15 19 90 นะคะ 970 นะคะ 970 ลองเสี่ยงเบิ่งนะคะ โค้งสุดท้ายค่ะ รอติดตามปู่เฮาอีกเนาะค่ะ เดี๋ยวแม่ครูก็สิเฮ็ดพิธีที่หอปู่ลีของเฮาเนาะค่ะ ไป บัดนี้เตรียมตัว
ครับ ก็รอยอดผ้าป่านะครับ ยอดผ้าป่าที่ครับเป็นปัจจัยของพ่อแม่พี่น้องทั่วโลกทั่วประเทศครับ ที่ฝากผ่านมาทั้งช่องบาบาช่องยิ้ม ช่องเอก แล้วก็ช่องแตงโม หรือว่าช่องไอ้ หรือว่าช่องนัชชา หรือว่าสายตรงจากแม่ครูครับ เดือนหนึ่งครับ แม่ครูก็นำต้นผ้าป่าครับ ครับ ก็ขอขอบคุณขอบคุณ FC สายบุญของปู่ตา